เป็นกากบาทครับ
สะสมสะสมไปเรื่อยๆผมดูผมดูเป็นของต่างประเทศมันมันยังใช้เครื่องมือเออใช้นั่น
กากบาท นิสสัน ครับ ธรรมดานั่นนะ
ล็อกใช้เครื่องมือขนาดผม
ตัวนี้นะดูดออกมา ถอดไม่ออก เดี๋ยวจะ ใส่เงี้ย สีแดง ใส่ตรงคืนนะสีแดงครับ สีแดงนี่นะ สีแดงนี่ให้มันตรงเบี้ยวหน่อยหนึ่งพี่ นิดหนึ่ง เออเบี้ยวเออ เราดูดใช้ตัวนี้ดูดออกมาครับตัวนี้นะ ดูดออกมาเงี้ย ครับ กี่ลืมถ่าย ดูดเพลากลางยางเพลากลางขาด นิสสันสองหก สี่เจ็ดครับ มาแล้ว โอ้มาเลยเห็นไหม มาแล้วช่างโอ้หายไปสองชั่วโมง เร็วๆเห็นไหม ผมพูดไว้ผิดที่ไหน วันนี้วัน ว่างอยู่ครับ
อันนี้ยกก็อย่างนี้อย่างนี้หน่อย
อ๋อเอามาอย่าพูดเยอะ
ไหน
เดี๋ยวหลงอีกหมดเลยเอาละ
ไปห้าล้านมือมีขายอ่ะ
กลับไปกลับมาด้วยหลงอีก
ครับหลักเขาได้ปิดเมื่อวานเนาะวันนี้ไม่ปิดแย่งกันปิดที่หายเลย
เอาที่หนึ่ง
โอ้ยคือคืออยู่
วันเขาก็ วันเขาก็ปิดแต่วันนี้
ไม่อันนี้มันของเกรดไงมันมีอยู่อันหนึ่งถูกมีมี
โอ้ที่พอดีนี่จะ
งบเท่าไหร่งบเท่าไหร่ตามงบ
ตามงบเลย
นี่จะ นี่ผ่านอยู่
แม่ง
ได้ราคานี้
หมดไป ยอดเลย
เอาแกะมาแกะมา เป็นกากบาทครับ
รวมรวมทั้งค่าแรงเลย
วันนี้วันหยุด
ยังไม่รวมเลย